Damage opponents while in a vehicle เราจะต้องสร้างความเสียหายโดยขณะที่เราอยู่ในยานพาหนะ เพื่อนๆสามารถขับรถแล้วก็สลับที่นั่งมายิงคนก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นการที่ใช้ป้อมปืนนะคะ แล้วก็ไปนั่งตำแหน่งป้อมปืนของรถนะคะ จากนั้นก็ยิงคนหรือแม้กระทั่งการที่ขับรถแล้วก็ไปชนให้ศัตรูได้รับความเสียหายเนี่ย ก็นับเหมือนกันทั้งหมดถ้าเราอยู่ในยานพาหนะนะคะ บางคนอาจจะใช้มอเตอร์ไซค์แล้วก็สลับที่นั่งก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกขอแค่อยู่ในยานพาหนะเท่านั้นก็ได้แล้วค่ะ เราจะไปยิงคนหรือบอทก็ได้นะคะ แล้วก็ยังรวมถึงพวกบอส ลูกน้องบอสต่างๆ opponents พวกนี้เนี่ยนับหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น players เนี่ยก็จะต้องเป็นที่เป็นผู้เล่นแบบที่เพื่อนๆกำลังเห็นนี้เท่านั้นนะคะ